สวัสดีค่ะ วันนี้บิวจะมาแนะนำขนมไหว้องค์พระพิฆเนศและเทพทุกพระองค์สุดปังจากร้านเทพมงคล 999 นะคะ ขนมของทางร้านก็จะมีอยู่ 7 สูตรด้วยกันนะคะ ทุกสูตรนะคะก็จะมีส่วนผสมของพืชผักผลไม้ธรรมชาติ แต่ยังคงวัตถุดิบหลักที่เป็นส่วนผสมของขนมลาดูโมทกะนั่นคือแป้งถั่วเนยกีนมผงกระวาน ทุกสูตรนะคะเราจะใส่อัลมอนด์แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปด้วยนะคะทำให้ขนมมีความหอมมันอร่อยค่ะ ส่วนสีของขนมนะคะก็จะมาจากพืชผักผลไม้ทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นโมทกะสีม่วงนะคะแล้วก็มีส่วนผสมมาจากมันม่วง โมทกะสีเขียวก็มาจากอะโวคาโดและใบเตยค่ะ สีทองที่เราใช้ในขนมนะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบ food grade แบบทานได้ค่ะ ขนมลาดูของทางร้านก็จะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกคือสูตรลาดูเนยทองคำเศรษฐีพันล้าน สูตรที่ 2 ก็จะเป็นลาดูธัญพืช 9 อย่างนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยธัญพืชทั้งหมด 9 ชนิดค่ะ ส่วนขนมโมทกะนะคะ ก็จะมีอยู่ 9 สี 9 สูตรด้วยกันค่ะ ส่วนขนมดอกไม้นะคะ ก็จะมีกุหลาบทองคำ ดอกบัวลักษมี ชบาทิพย์ และขนมเพชรค่ะ ขนมของทางร้านเราใส่ใจใส่ความรักความศรัทธาลงไปในขนมไหว้ทำให้ขนมไหว้นั้นเป็นขนมไหว้อันเป็นมงคลให้ลูกค้านำไปขอพรแล้วสัมฤทธิ์สำเร็จสมปรารถนาค่ะ